ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรื่องค่าจ้างสร้างบ้านงานบ้านๆนะจ้างช่างสร้างบ้านทำไมค่าจ้างเนี่ยไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับผมคืออันนี้เรื่องจริงนะครับคือผมก็ไม่ใช่เป็นคนกำหนดแต่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับคือช่างแถวๆบ้านแถวๆแต่ละที่เนี่ยเขาจะรู้กันอยู่นะครับว่าอันนี้ควรจะตั้งราคากันเท่าไหร่เท่าไหร่คือ ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนกำหนดนะครับอย่างเช่นงานยกมุงแถวบ้านผมเนี่ย คืองานยกมุงในที่นี้ก็จะหมายถึงว่าตั้งเสาสำเร็จนะครับผม แล้วก็ขึ้นโครงหลังคามุงหลังคารวมติดเชิงชายด้วยก็เสร็จแต่ไม่รวมฝ้ารอบนอกแต่ไม่รวมเทคานไม่รวมเทพื้นนะครับเป็นเสาสำเร็จรูปนะครับผม ส่วนใหญ่ช่างเขาจะนับตามจำนวนเสาแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะวัดกันเป็นตารางเมตรซะส่วนใหญ่แต่ว่าวัดตามตารางเมตรนี่ก็มี แล้วก็นับตามเสานี่ก็ยังมีนะครับนับตามจำนวนเสานะครับส่วนใหญ่ก็จะคิดกันอย่างนั้นที่ผมลงเมื่อเช้าเมื่อเมื่อวานเนี้ย ในเรื่องการนับตามตามจำนวนเสาเนี่ยซึ่งมีบางท่านก็ถามผมว่ามันยังมีด้วยเหรอคืออย่างนี้ ผมนะไม่ใช่เป็นคนตั้งเองนะครับในเรื่องนี้นะครับการนับตามจำนวนเสาคือระยะเสาเนี่ยอาจจะไม่เกินสามเมตรนะครับช่วงห่างกันเนี่ย สมมติบ้านเรามีเสาสิบต้นเขาจะตั้งราคาแต่ก่อนนู้นก็จะตั้ง พันห้าร้อย บาทต่อต้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะอยู่ที่ พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย พันเก้าร้อย สองพัน หรือ สองพัน กว่าแล้วแต่ตกลงกันนะครับผมก็เอาไปคูณกับจำนวนเสาก็คืองานในตั้งเสาสำเร็จขึ้นโครงหลังคาติดเชิงชายแล้วก็มุงหลังคานะครับไม่มีฝ้ารอบนอกไม่มีคานไม่มีพื้นนะผมนะครับก็จะคิดประมาณนั้นนะครับผมแต่ละที่แต่ละท่านจะคิดไม่เหมือนกันนะราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมนะครับเนี่ยครับราคาเลยไม่เหมือนกันเพราะเราก็ไม่ทราบว่าใครเป็นคนกำหนดนะครับผมแต่ว่าอันนี้ช่างแถวๆละแวกแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาจะรู้กันเองนะครับผมนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ